สว่างที่ กลางใจ
อย่าบอกว่ามึงคู่กับกูนะเรื่องเนี้ย ไปล้างตูด
ไปเรียกคู่มาเลย
ถึงบ้านไปแล้วมั้ง
เหมือนดอกฟ้า ฝันใฝ่ ทั้งที่เธอชม
เอาให้โดนที่
คารมของชายนั้นมีความหมาย
เดี๋ยวจะน้อยหน้าเขา
หวานใจจริงๆช่างสนองรู้พี่ ทำยิง คล้อยตาม
โอ้ดอกฟ้า ดาราชาย วางใจ ชุ่มช่ำที่ขอสัญญา ว่าจาทุกคำจะเป็นผู้นำและทำถูกทาง จะเป็นแสงสว่าง
ไม่เลียนแบบกูเหรอ
ส่องเส้นทาง
ไอ้ยอย่าเลียนแบบกันด้วย
รักเธอ
ไอ้ทางใครทางมันได้อย่าลอกกันดิ
โอ้ พลัง แห่งรัก ที่เป็นหลัง เมื่อภาษานใจ รักใคร ตามในใจเสมอ คือเธอนิรันดร์เพื่อต้องการสร้างฝันเป็นดวงจันทร์
มันทำไม่ได้เหมือนเราหรอกเดี๋ยวไปดู
<laughs>
จันกับทิพย์กับสิบสองคน
โอ้โห
หมดกัน
ไอ้นี่รั่วดีกว่า
มาโดนคน
บอกแล้วมันทำไม่ได้เหมือนพี่หรอก
รู้ใจ
ไอ้หาไม่มาทางเราซะแล้ว
เป็นฝั่งเป็นฟ้าน้องว่าอย่างไร พี่จะให้เอาไม้แก้วตา
เพลงช้าเต้นเร็ว
บุพเพนำพา
ใช่
ให้เรามา คู่กัน
อ้าวเป็นเหมือนกัน กูถึงว่า
เป็นกุศลรับผลสำคัญ ฟ้าประทานสวรรค์อวยพรกล่อมเทพเพลงสอนนิรันดรรักเดียว
โอ้ พี่จะรักแต่น้อง
ไม่ไม้ปองหญิงอื่นแน่เชียว แต่พี่ เป็นคนดีของพี่ คนเดียว
โอ้
พี่ หอมได้ไหม
มึงทำไมแบ่ง
เธอไทยรักไทยเขียวเขียว
โอ้มึงจะแบ่งกันละเอียดไปหรือเปล่าเนี่ย
ทำไมต้องสับละเอียดจัง
มันละตลก